มี
หนังวัว
หนึ่งสองครับหนังควายหนังควาย
หนังวัว เออ ท่านใดที่ชอบเราผมหนังควายบ่
หนังหนังควายครับยโสธร
หนังควายจากยโสธรนี่ต่างแห้ง
ครับผม ตาแข้งครับ
เฮ้
กี้แก้มเราเลยจวดเลย
อันนี้อะไรครับนี่
ขามเปียก
มะขามเปียก
ครับหอยดองจันทบุรี
หอยดอง มีสั่งผ่านออนไลน์ไหมครับ
มีค่ะ
มีด้วย
มีครับมีมีอ่ามีมี
นี่
มีรถลอตเตอรี่ด้วยลอตเตอรี่ด้วย
นี่มีลอตเตอรี่ด้วยครับผม
ลอตเตอรี่ด้วย
<laughs> ผมก็ บันสีสันของตลาดนะครับผม
ครับวันนี้คน น้อยนิดนึงติดกับน้องกรุง
วันนี้คนน้อยนะครับเนาะ
ครับใช่ครับผมติดไอ้
มีช่องทางติดตามไหมครับเนี่ย
<laughs> ติดตามจากช่องจอมหรือช่องเมกเนาะครับเนาะคิดอยู่นี่
โอเคครับ
<laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆครับเนี่ย
อบอบอุ่นดี
สนใจหนังควายนะครับ
คนคนไม่มาก็เรามาเหมือนเดิม
มาซื้อที่ตลาดสนามชัยนะครับผมนี่หนังควาย
ครับใจรักใจรัก กี้แก้มเราเลย
ขายขายยังไงครับนี่
มัดละสิบห้าบาทครับเจ็ดเจ็ดมัดร้อย
มัดละสิบห้าบาท อ๋อครับผมนี่เจ็ดมาร้อยครับผมขอบคุณครับ
ครับเจ็ดมัดร้อย
ครับผมสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาเปิดราคาควายกลางทุ่งนานะครับผมนี่ประมาณหนึ่งสองสาม สี่สี่ตัวป่ะครับ
จ้าสี่ตัว
ประมาณสี่ตัวนะครับผมนี่ในราคายกนะครับผมเดี๋ยวมา เจาะรายละเอียดรายตัวรายตัวนะครับผมนี่ สวัสดีครับผม
นี่ค่ะ
ครับผมรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อผ้านิดค่ะศรีมหาพรหมอยู่บ้านหัวสร้างค่ะตำบลเมืองแกอำเภอสตึก
อันนี้มีลูกมากี่ตัวแล้วครับตัวนี้
ลูกสามตัวจ้ะ
ลูกสามตัวความสูงท้ายประมาณร้อยสามสิบห้าได้นะครับผมตัวนี้มีลูกมาแล้วสามตัวตัวที่สามอยู่ตรงนี้ป่ะครับ
มีตัวที่สามค่ะ
อ๋อตัวที่สามตัวนี้
จ้ะสี่ในท้อง
นี่ สี่ในท้อง ฝั่งนู้นแหละครับเป็นลูกเขาด้วยป่ะ
จ้ะเป็นลูกตัวแม่
อ๋อเป็นลูกตัวเมียนะครับผมนี่อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีกว่า
ปีกว่านะครับผม นี่ผมให้ดูฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับผม อายุประมาณปีกว่านะครับส่วนตัวตัวตัวน้อยนี่อายุประมาณกี่เดือนนะครับ
สี่เดือนห้าเดือนค่ะ
ประมาณสี่เดือนห้าเดือน ตัวเมียเหมือนกันป่ะครับนี่
ตัวเมียจ้ะ
ตัวเมียด้วยโอ้ให้แต่ลูกตัวเมียนะครับผมเทียมหรือผสมจริงครับ
ผสมจริงค่ะในคอกตัวในคอกตัวผู้ในคอก
ผสมจริง อ๋อผสมตัวผู้ในคอกนะครับ
จ้ะ
นี่ปีกว่านะครับผมตัวนี้ตัวนั้นแหละครับเป็นลูกพ่อไหนครับ
ลูกพ่อนี้เหมือนกันค่ะเนี่ย
อ๋อนี่พ่อพันธุ์ตัวนี้ป่ะครับ
จ้ะ
นี่ครับนี่คือพ่อพันธุ์ครับ
โอ๊ยจับเอาไปโอ๊ยจับเอาไป
นี่พ่อพันธุ์นี่กี่ปีแล้วครับนี่
พ่อพันธุ์สามปีกว่าค่ะ
ประมาณสามปีนะครับผม
จ้ะ
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเป็นการเปิดราคาควายนะครับผมแบบยกคอกนะครับ ความสูงท้ายประมาณร้อยสามห้าบวกเหมือนกันครับตัวนี้ นี่ตัวใหญ่นะครับผมควายตัวนี้นี่ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ของ พ่อใหญ่เองนะครับผม นี่ อันนี้คือลูกๆเขานี่ก็คือลูกพ่อตัวนี้เลยนะครับเนาะ
จ้ะ
นี่ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวนะครับ ตัวนะครับจะดูตื่นๆผมหน่อยแต่ไกลนิดนึงนะครับ นี่ตัวนี้นะครับผม เปิดราคายกคอกในราคา
แสนสามจ้ะ
แสนสามหมื่นถ้วน
จ้ะ
แสนสามหมื่นถ้วนนะครับผมนี่ ก็ควายสี่ตัวเลยนะครับผมเนี่ยครับลูกน้อยอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตัวใหญ่นะครับผม แสนสามหมื่นนี่นะครับผมได้ควายสี่ตัวนะครับ
ห้าในท้อง
นี่ห้าในท้องด้วย รวมคือห้าในท้องนะครับผม อันนี้คือประกันท้องไหมครับตัวนี้ แม่นี้
ท้องค่ะยังไม่ได้ล้วงดูเลย
ยังไม่ได้ล้วงนะครับเนาะเดี๋ยว
แต่มันทับแล้ว
ท่านใดสนใจจริงๆนะครับผมโทรมาสอบถามกับเจ้าของได้หรือจะอยากจะให้อยากจะให้เจ้าของตรวจท้องให้ ก็ได้นะครับผม โอเคนะครับผม นี่ท้องกี่เดือนแล้วนะครับตัวนี้
สามเดือนจ้ะ
ท้องประมาณสามเดือนนะครับผมทับตัวนะครับเนาะทับตัวนี้เลยนะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นี่ ควายตัวใหญ่นะครับผมนี่ นี่ครับผม แสนสามหมื่นนี่คุ้มมากนะครับผม ใครใครเร็วใครได้นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับผมนี่สนใจควาย ราคายกนะครับแสนสามหมื่นนี่ ครับผม สนใจโทรสอบถามได้นะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ ครับผมสวัสดีครับผมผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้ว นะครับ ไม่อยากตกกระแสราคาวัวกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ตลาดนัด บ้านยูงทองตำบลสนามชัยอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ตลาดที่นี่เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ กำลังหาวัวเลี้ยง แนะนำให้มาตลาดนี้เลยนะครับผมนี่ ครับพ่อใหญ่ครับตัวนี้คู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูก
เปิดไว้หกสิบห้า
หกสิบห้า หมื่นห้านะครับผมแม่หัวโล้นธรรมชาตินะครับเนาะ
ทับแล้วเค
นี่
เอฟ สามหนึ่ง
แม่ก็ทับแล้วด้วย
สองเดือนแล้ว
โอ้ทับได้สองเดือนแล้ว ลูกชายเขา กี่เดือนแล้วครับ ฝั่งนู้นนะครับผมลูกชายเขา
จำไม่ได้
จะไม่ได้เนาะแต่แต่ลูกพ่อไหนตัวนั้น
ทับโต้
อะไรนะ
ทับจิ้น
ทับจริง นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม นี่ลูกชายนะครับผม เอออันนี้ อันนี้พ่อใหญ่ก็บอกว่าทับตัวมานะครับนี่ ประมาณสี่เดือน ประมาณนี้แหละครับผมนี่ ตัวใหญ่นะครับผม คนมีเงิน นี่ก็แม่หัวโล้นนะครับความสูงท้ายประมาณร้อย ร้อยสี่สิบได้นะครับผมเออ ลูกแรกด้วย
ใช่
ลูกแรกด้วยนะครับผมราคานี้ต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับผม
เออ สนใจแม่หัวโล้นนะครับผมแม่ผสมแล้วด้วยนะครับ เค เอฟ สามหนึ่งได้สองเดือน พ่อส่วนลูกตัวนู้นเป็น ลูกทับตัวมานะครับเนี่ยประมาณสี่ห้าเดือนแล้วครับเนาะสี่เข้าห้าเดือนเลยดูไป เนี่ย แม่หัวโล้นนะครับ อยู่ไหนครับพ่อใหญ่
อยู่กระสัง
อยู่กระสัง
ตำบลเมืองไผ่
ครับผมเอรบกวนฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
เนี่ยข้างหลัง
ฝากเบอร์โทรหน่อย
เนี่ยหลังเสื้อ
เอานี่นะ ฝากเบอร์โทรนะครับนี่นี่ชื่อฟาร์มแล้วใช่ไหมนี่สิทธินนท์ฟาร์มนะครับผมนี่ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหกแปด ศูนย์แปดเจ็ดสี่ศูนย์เก้าสองเจ็ดสี่แปดแปดสามสองเก้านี่ ครับผมมีวัวขายตลอดนะครับเนาะนี่ครับผม
คอกเยอะอยู่ในคอก
สนใจ อ๋อมีเยอะนะครับเนาะ
ไอ้กัดอะไรก็
นี่แองกัสอะไรแกก็มีนะครับผมสนใจโทรสอบถามแกได้นะครับ นี่ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปซื้อ
พอพันมานะครับนี่
แม่นครับ
เท่าไหร่ครับนี่
ว่าสิขายจักสี่หมื่น
สี่หมื่น
ขายได้บ่สี่หมื่นลูกเคฟสามหนึ่ง
ลูกเคฟสามหนึ่ง
หนังหนาขาใหญ่หน้าตาดีรูปรอ
<laughs> รูปรอ เดี๋ยวผมให้ดูหน้านะครับ
เป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้
เออพ่อใหญ่ก็ว่ารูปรอนะครับผม เนื้อหนังดีนะครับผมตัวใหญ่นะครับตัวนี้ เปิดไว้สี่หมื่นถ้วน
รถกับบ่บ่ลบจัก หลายดอก
ฝั่งนี้นะครับ
เพราะว่ามันเปิดไปต่ำ
สี่หมื่นถ้วนนะครับ
บอกยังไงคืออยากขาย
เออใครสนใจก็เอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงได้นะครับผม เออก็ใช้ได้นะครับผมตัวนี้
ลูก เค เอฟ
ลูก เค เอฟ นะครับ
บามัน
กระดูกขาใหญ่ดีครับ นี่ ความสูงท้ายประมาณร้อยสี่สิบได้ไหมครับนี่
สูสีล่ะ
สูสีนะครับเนาะ
เออบวกคนละ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับเนาะ นี่หัวโล้นธรรมชาติไหมครับนี่หรือทำเขามา
เฮ็ดเขาเฮ็ดเขางัวฟาร์ม
อ๋อ วัวฟาร์มนะครับ
สอสมพรฟาร์ม
อ๋อสอสมพรฟาร์มเอ้
บ้านโคกสูงตำบลสแก
บ้านโคกสูงตำบลสะแก
ติดต่องัวพอพันธุ์ได้เลยพยาใด
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดหกสองเจ็ด
เจ็ดหกสองเจ็ด
ห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สอง
สทสมพร
มี ครับผมมีวัว แม่พันธุ์อยู่นะครับเนาะ
มีเยอะแยะ
มีมีวัวขายตลอดนะครับเนาะ
ขายทุกตัว
เออครับผม
เป็นบามัน
สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้านะครับผมคู่แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ นี่ลูกตัวผู้นะครับผมสองหมื่นเก้านะครับ
แม่มัน
ราคานี้น่าเลี้ยงเลย เออ นี่ครับผม วัวไทยเราเนี่ยแหละผมเลี้ยงง่ายดีครับ ถ้า ผมดูจากบนรถนะครับผม ความสูงน่าจะประมาณสักร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับตัวแม่เขานะครับ
แต่สำคัญ
อ่าตัวลูกก็ประมาณร้อยสิบได้นะครับ
โทรไปหาเจ้าของเขาเขาเขาบอกว่าบ่เคยเห็นลูกตัวแม่
ลูกตัวผู้นะครับ นี่ ลูกก็จะน่าจะประมาณสักสี่ห้าเดือนนี่แหละครับ
ผมก็ยังว่ามันแม่นบ่แม่นอีหลีเพิ่นออกมาน้องบักนี่ก็
นี่ครับ
ตัวผู้คือเก่า บัดนี้
เดี๋ยวดูจากบักเขานะครับผม น่าจะเป็นลูกแรกแล้วมั้งนี่ ลูกแรกเลยครับพ่อใหญ่ นี่ครับลูกแรกจริงๆด้วยครับ เนี่ยดูจากบักเขานะครับ นี่ครับผม แม่ลูกแรกครับผมแม่ยังสดอยู่เลยครับผมเปิดไว้สองหมื่นเก้านะครับผมราคานี้ต่อรองได้อยู่นะครับเบอร์ เจ้าเดียวกันนะครับผมนี่ เบอร์ของ พ่อใหญ่คนแรกนะครับผม
แกงขายดีแฮะ
เออ เปิดไว้สองหมื่นเก้านะครับผมราคานี้ น่าเลี้ยงเลยโอ้แม่เขางามนี่เท่าไหร่ครับนี่
สี่สิบสามครับ
สี่หมื่นสาม แม่เขางามนะครับผม นี่ให้ดูฝั่งนี้
เรียกสวยๆเรียกนางบี้
<laughs> สีสวยดีครับนี่ สีแดงเข้ม
ใส่ตัวผู้มาแล้วจะผ่านสองรอบแล้ว
ผสมได้ได้สองรอบแล้ว
จะเข้าสองรอบวันที่สิบแปดนี่
อ๋อ ผสมพ่อไหนครับนี่
พอจริงครับ
สมจริง
ไม่มีน้ำเชื่อ
ครับ
มาไม่เลยก็เล่นน้ำเชื่อ
เปิดไว้สี่สิบสามนะครับผม ความสูงท้ายประมาณร้อยสามห้าได้นะครับเนาะ
ได้ได้ครับ เอฟ ซี ฟาร์มหมดเลย
ครับ
โอ้เพิ่งเห็นเจ้าของ
<laughs> ครับนี่ ใช้ได้นะครับผมตัวนี้
ครับใช้ได้สวย
เนาะครับเนาะครับไปเลี้ยงสบายแล้วครับเนาะ
ใช่
สี่หมื่นสามนี่
สี่หมื่นสามสี่หมื่นสามก็คุยกันได้บางนิดหน่อยโอ้ยท้ายพวกเนื้อดังดี
ครับ
ดังของเด็กอันนี้
คู่คู่แม่ลูกป่ะครับนี่เท่าไหร่ครับนี่
ครับแม่ลูกสี่สิบสองครับแม่ลูก
สี่หมื่นสองนะครับผม คู่แม่ลูกนะครับผมลูกตัวเมียนะ
ลูกตัวเมีย
เออลูกตัวเมียนะครับผม
สวยแม่ก็พอใช้ได้
ลูกแรกป่ะครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกด้วย อ่าลูกแรกนะครับผมเดี๋ยวให้ดูแม่นะ เออ ความสูงท้ายแม่ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับประมาณนั้น นี่ครับผม แม่ยังสดอยู่เลยนะครับ เออลูกสาวก็ความสูงใกล้เคียงกันครับ เออ เปิดไว้สี่สิบเท่าไหร่นะสี่สิบสอง
โอ้สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองครับผมราคาก็น่าเลี้ยงนะครับผม ตัวนี้ด้วยป่ะครับ
มันน้อยเลี้ยงแหละอันนี้ก็ใช่ครับแองกัส
แองกัสนะครับผมตัวผู้
ตัวผู้
เอาไปคุ้นได้นะครับผมแองกัส ความสูงประมาณร้อยสิบห้าได้นะครับนี่
ได้ร้อยที่มาร้อยยี่
ครับ ผิวดีมากครับ แปลว่าสุขภาพดีนะครับผมนี่ตัวนี้นี่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับแองกัสนี่
เปิดไว้หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดเองนะครับผมนี่ หมื่นเจ็ดเอาไปคุ้นได้นะครับ ยังโตได้อีกเยอะนะครับผม หมื่นเจ็ด
ไอ้คุณอีกสี่
ครับผม
สามสี่เดือนห้าเดือนได้
นั่นแหละครับ
ได้เลย
ไปคุ้นเอาไปไว้ขายเอากำไรได้นะครับผมนี่
ขายกำไรได้พวกวัวคุณหาเลย
ครับผม ชอบสายคุณนี่ไม่ควรพลาดนะครับ
ครับ
ฝั่งนู้นของใครครับ
อันนี้มันลูกสาวโก้เจ้าครับผม
อ๋อเจ้าอยู่นู่นพ่อใหญ่อยู่ไหนครับ
อยู่บ้านยางครับบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลบ้านยาง
ครับผมพ่อใหญ่ครับรบกวนฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามแปด
ห้าสามแปด
เก้าสองศูนย์แปด
เก้าสองศูนย์แปดครับผมผมครับ
ครับ ครับสนใจติดต่อได้นะ
สนใจวัวมีขายตลอดเนาะ
ครับมีตลอดครับ
เนี่ยโทรสอบถามแกได้
โทรหาได้ ครับ
นี่วัวแม่ลูกอะไรก็มีนะครับผม
ครับบ้านสมบูรณ์นั่นแหละ
ครับ
ตำบลบ้านยาง
แม่นี้ก็น่าซื้อ
หาซื้ออยู่
ครับ ไปกันต่อ นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ พ่อใหญ่
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดลูกไปนู่นแล้วครับผม ลูกงามนะครับผมลูกตัวผู้นะ
มันก็ไหลก็ใหญ่
สี่หมื่นเจ็ดนะครับผม
ลูกมันสามหมื่นห้า
นี่ สี่หมื่นเจ็ดนะครับผม แม่สูงนะครับผมประมาณร้อยสี่สิบบวกได้นะครับนี่ เออ
สวยดีเนาะ
สวยดี มีลูกมากี่ตัวแล้วครับ ประมาณสองตัว
ครับพ่อพี่น้องนะครับนัดนี้เนาะนะครับนัดนี้ข่าวว่า
สองตัวนะตัวนี้นะครับผม นี่เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดนะครับผม
ติดกับอ่า
แหมลูกเขาเดี๋ยวผมให้ดูลูกนะครับ
ตลาดนัดหนองกรุงนะครับอ่าโคกระบืออาจเขามาน้อยเนี่ยนะครับ
คุยกันได้ เอ้ลูกงามนะครับผม
มาหน่อยเพราะฉะนั้นนะครับสนามห้องที่ว่าเปิดทุกอาทิตย์นะครับ
ลูกพ่อไหนครับพ่อใหญ่
เปิดทุกอาทิตย์ที่เก่านะครับ
ลูกชายของพ่อไหนครับหรือว่าทับตัวมา
นี่อาจจะติดกับ
อันนี้ไม่ได้
ตลาดนัดหนองกรุงนะครับเป็นตลาด
ซื้อเข้ามา
ซื้อเข้ามานะครับเนาะ
เก่า นะครับเป็นตลาดเก่าตลาดใหญ่
อ่าราคานี้ต่อรองได้นะครับ
สนามห้องตลาดห้อง
ขายเอากำไร
ขาย
เพิ่งเปิดใหม่นะครับ
<laughs> มีกี่ตัวครับฝั่งนู้นด้วยบ่ครับ
การ
ตัวเดียวแค่นี้ใช่ไหม
ในหอยการหาพวกของสนาม
จำเบอร์โทรได้ไหมครับ
เรื่องของที่กำลังแค่เอามาอะไร
จำไม่ได้บ่ <laughs> โอเคครับ
คือ
ของพ่อใหญ่บ่
อาทิตย์หน้าคิดว่าที่
ครับ
เท่าไหร่ครับนี่
นี่นะครับเพราะว่าอาจไม่ได้ติดกับตลาด
ตัวนี้สิบหกครับ
หมื่นหก
ในของเปิด
นี่ครับผมหมื่นหก
ติดกับตลาดของกรุง
สิบหกสิบหก
สิบหกหมื่นหกนะครับผม
นะครับ
ครับผมครับ
เพราะฉะนั้น
เออ
ถือว่าทุกอาทิตย์นะครับเปิดทุกอาทิตย์
เอาไปคุ้นได้นะครับผม
ครับ
นะครับ
โดนธรรมดา
ท่านใดที่สามารถคุยต่อรองราคากันไปนะครับชาวโทมี่ชาวโทมี่เนาะนะครับ
นี่ บามันนะครับ ความสูงประมาณ ร้อยสิบห้าบวกนะครับผมประมาณนั้น
ต่อรองราคาซื้อขายกันไป คอยประคับประคองซอยกันนะครับโดยแรงใจสนับสนุนจากคน
นี่ กี่เดือนนะครับตัวนี้นี่
อันนี้สิบเดือนครับ
หอยเฮาที่อยู่ในละแวกของเฮาที่บ่จะขามไปตลาดในของเพิ่นนะครับก็
เพิ่งสิบเดือนเองนะครับผม นี่เอาไปขุนได้นะครับยังโตได้อีกเยอะ
ครับ
นี่
ประคับประคองซอยกันไปคณะกรรมการ
เอาไปขุนอนาคตเยอะ
นะครับเนาะ
การปรับปรุงนะครับเรื่องของปรับปรุงสนาม
เอาไปขุน ไว้ขายเอากำไรนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของที่พักที่ต่างๆครับพยายาม
สายขุนไม่ควรพลาดนี่
ปรับปรุง
เอามาจากแม่เมื่อเช้า
ให้สนามเฮาที่นี่มองพัก
เอามาแค่นี้ป่ะครับ
แค่นี้แหละตัวเดียว
มองเศร้านะครับรูปแบบรูปผล
เอามาจากแม่
นะครับ
อยู่ไหนครับนี่
เนี่ยบ้านเรา
บ้านเรา
เรานาดีนี่แหละ
ตำบลนาดี
ครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทร
จำได้ไหมครับ
จำได้ป่ะ ไอ้ทิศทิศเอาเบอร์โทรให้
ศูนย์หกสี่เก้าเจ็ดเก้า
ศูนย์ ศูนย์หกสี่เก้าเจ็ดเก้า
สองเก้าเก้าสี่ครับ
สองเก้าเก้าสี่ครับผมผมครับมีวัวขายตลอดนะครับเนาะ
ครับครับก็ไปเรื่อยๆแหละครับ
นี่ มีวัวแม่ลูกไหมครับ
อันนี้อันนี้เพิ่งดึงเอามาจากแม่
เพิ่งดึงจากแม่ใช่ไหมครับผมเนี่ยสนใจค่อยโทรมาสอบถามพ่อใหญ่แกได้นะครับผมวัวไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมที่บ้านแกก็มีนะครับ
นะครับสำหรับท่านใดครับด้านหน้าก็อาจจะดีขึ้นนะครับดีขึ้นเพราะว่าบ้านได้ติดกับสนามอ่าสนามใหญ่เพิ่น
เท่าไหร่ครับนี่ สี่หมื่น สี่หมื่นนะครับผม อ่า ตัวใหญ่นะครับผม
นะครับทางหนองกรุงทางสารคาม
ความสูงร้อยสามห้าได้นะครับเนาะ เออประมาณกี่ปีครับตัวนี้
บางท่านจะนำไปโค้ไปเขาสนามใหญ่นะครับ
สองปีกว่าแล้ว นี่ครับผม ขุนวัวต้องประมาณสองปีนะครับผมนี่เอาไปขุนได้นะดูตูดครับ แหมดูท้ายเอา อ่า อ้วนอยู่นะครับผมตัวนี้
นะครับก็จะย่ามาอีกนะครับจะย่ามาเรื่อยๆนะครับ
นี่ ตัวใหญ่นะครับ
จะย่ามา ก็ถือว่าประกาศสนามนะครับประกาศสนาม เราสนับสนุนเพื่อเสด็จประกอบการมีกำลังใจประคับประคองของสนามตลาดนัดโคกระบือของเฮา
ให้ดูฝั่งนี้ครับ นี่ นัดหน้าก็มากันเยอะๆนะครับผม
ประคับประคองไปเพื่อเพื่อไปตลาดกลางที่ชุมชนยางให้ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน
ตลาดบ้าน ยุงทองตำบลสนามชัยอำเภอ สตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
นะครับไปเรื่อยๆทุกอาทิตย์นะครับ
เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ
เพราะฉะนั้นประชาสัมพันธ์ให้พอได้หอยเฮาไปบอกเพื่อนฝูงหรือพอได้หอยน้ำกันนะครับเปิดทุกอาทิตย์
พ่อใหญ่อยู่ไหนครับนี่
อยู่
นะครับผมมีผมมีมือหยุด
ยังรุ่น
ฝากเบอร์โทรนะครับพ่อใหญ่
อาทิตย์ทุกอาทิตย์เลย นะครับ
จำได้ไหม
ฮะ
กรรมการพยายามรวมใจ
จำเบอร์โทรได้ไหมครับ
จำได้
ซอยกัน
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
นะครับโดยที่ก็ได้ผลหวัง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ผลทาง กันนะครับซอยกันยังสั่งหา
เก้าแปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ด
ข้านจากทีปักที่นี่ก็เริ่ม
เก้าสามแปดหก
ก่อสร้างกันโดยที่ว่าได้
เก้าสามแปดหกมีเบอร์มีวัวตัวเมียไหมครับ
มีทุน โดยระดมกำลังใจนะครับ
ที่บ้าน
บ่มีแต่ตัวผู้
แรงกายกันแรงใจกันซอยกัน
มีอยู่นะครับเนาะ เนี่ยสนใจค่อยโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับผมนี่มีวัวขายตลอดนะครับเนาะ
นะครับ เพื่อที่ให้สนามห้องนี่มันมี การเป็นอยู่ดีๆหรือว่ามีที่พักพิงให้พอได้ห้อยเฮ้ามันต้องมาจัดที่นี่นะครับต้องจัดที่นี่เป็นสนามกลาง
นี่ก็อยากให้ขายได้เยอะๆนะครับผมวัว หมื่นเก้าเอง นี่หมื่นเก้าแม่สาวครับนี่
เป็นสนามกลางเป็นตลาดกลาง
แม่สาว อายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
ฮะ
อายุประมาณกี่กี่ปีแล้วถึงปีไหม
จะ ปีนี่แหละครับ
ปีหนึ่งเนาะ
ประมาณ
ประมาณนี้ครับผม ความสูงท้ายประมาณร้อยยี่สิบได้ไหมครับร้อยยี่สิบห้า นี่ครับผม
น่าจะได้ร้อยยี่อยู่
ประมาณร้อยยี่นะครับเนาะ เอ้ แม่สาวนะครับผมราคามินินะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ต่อรองได้นะครับราคานี้
ได้ได้นิดหน่อยได้อยู่
นี่ได้นิดหน่อยนะครับผม วัวก็จะกินเนื้อแล้วราคานี้ <laughs> นี่หาราคาเบาๆครับต้องตัวนี้นะครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพันนี่
อันนู้น
ฝั่งนู้นด้วยป่ะครับ
อันนู้นแยกลูกครับ
แยกลูกมาเท่าไหร่ครับ
สามสิบสองครับ
สามสิบสองเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม
โครงสร้างดี
โครงสร้างดีโครงสร้างใหญ่มากครับตัวนี้ แม่แยกลูกนะครับผมตัวนี้ นี่ลูกก็เพิ่ง นี่ครับผมอาจจะพร้อมนิดหนึ่งเพราะเพิ่ง
สองตัว
แยกลูกมานะครับเนาะมีลูกมาสองตัวแล้ว
ครับ
นี่ครับผมความสูงท้าย
ตัวที่สามก็ทับไปแล้วแหละ
อ๋อนี่ทับแล้วด้วยครับ อ๋อทับทับตัวใช่ไหม
ทับตัวไว้ครับ
ทับตัวได้ กี่รอบแล้วครับเนี่ย
จะเข้าจะเข้าสามรอบแล้วครับ
อ๋อจะเข้าสามรอบนี่ครับผม นี่ความสูงท้ายประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับผมตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ มีลูกมาแล้วสองตัวนะครับเปิดไว้สามหมื่นเท่าไหร่นะครับ
สองพันบาท
สามหมื่นสองพันฝั่งนู้นด้วยป่ะครับ อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้น อยู่ไหนครับนี่
อยู่นี่ตะแบกหนองใหญ่นี่ครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสามห้า
เก้าสามห้า
เจ็ดเจ็ดหกสองครับ
เจ็ดเจ็ดหกสองมีวัวขายตลอดนะครับเนาะ
มีเรื่อยๆครับ
เนี่ยครับสนใจโทรมาสอบถาม
ตัวผู้ตัวเมียก็มีครับมันเข้ามาเรื่อยๆ
ครับผม นี่สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ผมผมครับ ของพ่อใหญ่บ่ ใครพ่อใหญ่ สองหมื่นห้าพัน แม่แดงครับผมแม่สาว สองหมื่นห้าพันนะครับ นี่ ผิวสวยนะครับผมตัวนี้ ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับพ่อใหญ่ ประมาณร้อยยี่สิบนะครับเนาะ ปีกว่าๆป่ะครับนี่
ครับดีกว่า
ปีกว่า ใกล้ใกล้ใกล้ผสมแล้วนะครับเนาะ
ใกล้แล้วครับ
นี่
พอไปเลี้ยงอยู่
ครับผมราคาหน้าเรื่องครับผมราคามินิต่อรองได้นะครับผมราคานี้ เออ โอเคพ่อใหญ่อยู่ไหนครับ
อยู่บ้านหลุมดิน
ครับผมฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
หกเจ็ดสองแปด
หกเจ็ดสองแปด
ครับ
มีวัวขายอยู่เนาะครับเนาะเยอะอยู่เนาะ
ครับ มีตัวเดียวนี่แหละครับ <laughs> ทุนไม่เยอะ <laughs> ยังไม่มีทุนเยอะ ไม่เหมือนไม่เหมือนถ้าแก่ช้างถ้าแก่ช้าง
ครับผมสนใจวัว
เขาสิได้
โทรสอบถามได้
บอกถึงไปโลดเดี๋ยวเขาซื้อแพงก็ได้เลย
ขายอะไรครับนี่
อ๋อมี
<laughs> หนังวัว
เน่งผสมครับหนังควายหนังควาย
เอ้ ท่านใดที่ชอบนะผมหนังควายวะ
หนังหนังควายครับยโสธร
หนังควายจากยโสธรนี่ต่างแห้ง
ครับผม ตาแข้งครับ
เฮ้
กี้แก้มเราเลยจวดเลย
อันนี้อะไรครับนี่
ขามเปียก
มะขามเปียก
ครับหอยดองจันทบุรี
หอยดอง มีสั่งผ่านออนไลน์ไหมครับ
มีค่ะ
มีครับมีมีอ่ามีมีมีรถลอตเตอรี่ด้วยลอตเตอรี่ด้วย
มีด้วย นี่ นี่มีลอตเตอรี่ด้วยครับผม
ลอตเตอรี่ด้วย
<laughs> ผมก็ มันสีสันของตลาดนะครับผม
วันนี้คน น้อยนิดนึงติดกับน้องกรุง
วันนี้คนน้อยนะครับเนาะ
ครับใช่ครับผมติดไอ้
มีช่องทางติดตามไหมครับเนี่ย
<laughs> ติดตามจากช่องจอมหรือช่องเมกเนาะครับเนาะคิดอยู่นี่
<laughs> โอเคครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆครับเนี่ย
อบอบอุ่นดี
สนใจหนังควายนะครับ
คนคนไม่มาก็เรามาเหมือนเดิม
มาซื้อที่ตลาดสนามชัยนะครับผมนี่หนังควาย
ครับใจรักใจรัก กี้แก้มเราเลย
ขายขายยังไงครับนี่
มัดละสิบห้าบาทครับเจ็ดเจ็ดมัดร้อย
มันละสิบห้าบาท อ๋อครับผมนี่เจ็ดมาร้อยครับผมขอบคุณครับ
ครับเจ็ดมัดร้อย ครับผม
โอ้วัวแม่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่เองนะครับผมนี่งามนะครับผม นี่ สองหมื่นสี่นะผมแม่สาวนะครับ นี่ผิวสวยเลย นี่เนื้อหนังดีนะครับ อ้วนนะครับผม ประมาณปีกว่าบ่ครับนี่
สองปีแล้ว
จะสองปี นี่ผสมยังครับนี่ สวยนะครับเนาะตัวนี้เนาะ
พร้อมผสมแล้ว
พร้อมผสมแล้วนะครับเนาะ เป็นเล่เล่มั่นบ่ครับ
ได้มัน
เล่มั่นนะครับผม นี่สนใจสองหมื่นสี่นะครับผมราคานี้ต่อรองได้นะครับเนาะ อยู่ไหนครับนี่
ตึก
สตึกฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่
แปดหนึ่งหกห้า
แปดหนึ่งหกห้านี่สนใจรีบโทรมานะครับผมนี่ สองหมื่นสี่นะครับผมนี่สวยนะครับผมตัวนี้ นี่ ครับผม คลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมครับ